เดี๋ยวไป
ไปทางไหนกลับทางกัน
สามแยก โอ้
สวรรค์
สามแยกบัวขาว แล้วไปเลี้ยวเลี้ยวขวาเข้าวัดเหลือง ตรงไปเลยครับ ไปทะลุนั่นแหละเส้นโพชัย
โอเคค่ะ
เอาสู้เล่นกล้องหน่อยครับเล่นกล้องหน่อยครับเล่นกล้องหน่อย อันนี้ถ่ายวิดีโอนะครับเล่นกล้องหน่อยครับเล่นกล้องหน่อย โอเคครับผมมา โอเคครับ อ่าโอเค ชิดคางเนี้ย ชิดคางทั้งปีก่อนนะ เบรกเลยเบรกเลยเขาปั้นพานไปเลย เบรกซื้อเขาปั้นพานไป เออ อ่าโอเค โอ้เดี๋ยว
ไอ้สี่สิบบ่คน ว่า คนสั่งคนเลยนะ เป็นฟิล์มสิมัด
โอเคเฮียฉีกไปทางบุญเฮียฉีกไปทางบุญ อ่าเออเออเนี่ยปั่นอย่างเงี้ยสวยครับเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงอ่าโอเคโอเคเออเดี๋ยวเฮียเออโอเคครับ
เอาหรอกเอา
เฮียซาคนนี้นิดนึงนิดนึงนิดนึงมันไก่ปวดอ่าผมซูมแล้วมันจะบดสวยครับอ่าค่อยไปไปเฮียไปไปไปออกไปทางเฮียออกไปทางขวาไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
เติมน้ำมันไปมอไซค์
ทางพี่ผมเนี่ยทางถนนเนี่ยทางออกทางถนนนี่เฮีย เออแล้วเขาแซงไปครับแล้วเขาแซงไปแล้วเขาแซงไปไหม
ระวังรถเด้อ อ้าวไปเขาแซงมาที่แซงเลยไปแซงเลย
ให้เขาแซงไป ให้จักรยานแซงไปไปไหมเฮียเออ้
เย
แซงบอก
มา
แหมเหลือจากจอดซักแหมเป้าปั้นไปเจจะจะจะรถแซงไปแหม เฮียก็เบิ้งแน่ให้ไปอยู่ระยะใกล้เขา เล่นกล้องหน่อยครับเล่นกล้องหน่อยเออครับผม
วันก็ขี่แซงไปเลยช่วงนี้นี่
ครับผมอ่ะเร็วๆเฮีย
เลย
อ่าเล่นกล้องนะครับเล่นกล้องหน่อย
เออโอเค
โอเคโอเคขอแซงไปขอแซงไป ขอรูปภาพเล่นกล้องหน่อยเออเดี๋ยวให้เขาแซงไปเฮียห่วยใจเย็นไหม ขันแซงคือเรื่องไหมเขาแซงไปเลย อ่า เออค่อยๆขี่ค่อยๆแบบแซงไปเนิบๆนะเออไปเลย อ่านะครับ อ่า อ่าโอเค ให้เขาแซงไปเฮียให้เขาแซงไปทั้งพุ่นเขาอยู่ทั้งพุ่นเขาอยู่ทั้งพุ่นเขาอยู่ทั้งพุ่น
ฮะ พอช่วงไหนถนนถนนโล่งๆค่อยหน้ากระดานเลยเนาะ
ครับผม
ยิ้มหน่อยบอก
ยิ้มหน่อยครับสู้กล้องนะครับสู้กล้องหน่อย
ทำท่าคุยกันไปด้วยก็ได้นะคุยกันไปด้วย
อ่า โอเค ครับ อ่าแซงไปเฮียคอยแซงไปเลย เอาทั้งมุมแบบเขาเขาแซงกับเขาแซงกันนะอ่าโอเค โอ้ยกล้องสั่น หน้ากระดานเลยครับหน้ากระดานเลย ขอหน้ากระดานหน่อยครับขอหน้ากระดานมาอีกครับ
ข้างหลังรถมา
ระวัง ฮัลโหลไง ที่นี่ล่ะไทยวิดีโออยู่นี่ ไทยไทยกล้องอยู่ไทยวิดีโอ ทางเรือทางเรือ ไปยัง
อ่าโอเคหน้ากระดานได้ยังครับ
ครับรถมาแล้วเนี่ยรถ
หน้ากระดานครับ
อ่าโอเคครับอ่า เฮียขี่แซงไปเฮียไปอีกนิดนึงอ่าโอเคโอเคพอดีพอระดับนี้พอดีเฮียพอดีระดับนี้แล้วครับ อ่าโอเคครับ อ่าโอเคครับ ถ้าพาร้องเพลงได้ก็จะเยี่ยมเลยนะครับอ่าลงไป
A B C D E F G H I J
อ่าเฮีย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมผ่อนนะครับแล้วก็ขี่แซงผมไปเลยนะครับ เฮียขี่อยู่ตรงกลางไว้อ่าขี่แซงผมไปเลยครับขี่แซงผมเออครับ
บ๊ายบาย
โอเคครับเยี่ยมครับเยี่ยมครับเอ้ยผมนี่เออนะครับอ่าขี่ไปเฮียขี่ขี่ไป โอเค ค่อยๆขี่แซงไปครับอ่าโอเคครับอ่า ไปเฮียไปเลยไปจุ่มมาไปมองจุ่มมาไปเลยครับ อ่าสวยครับ
เดี๋ยวตันลองหันหันหน้ากล้องกลับทีนี้
ฮะ
หันหน้าไปอย่างนี้แล้วก็ไล่ตามไปนะ
ครับ แป๊บแป๊บหนึ่งอ่าโอเคครับ อ่า อาจจะจะจะไปขี่แห้งเร็วกว่านั้นอ่าจะได้แข่ง วิ่งแบบเปิดไปแล้วเนาะ ไปเลยครับไปเลย ไม่เฮียกี่ฝ่อแฝงไม่อย่างรถมันนี่อยู่ไหม โอ้ยผมแบบท้ายพวกคนมาหมดตัวเบรกก่อน เอาซ่าไปซาซ่าแหมมันอันนี้เออคอยสกีแซงแบบซีแซงแบบซาซ่า รอหน่อยครับรอหน่อยอ่า โอเคผมมา ซายังคีซ่าแบบที่ซาจะมานี่ ไปเลยคีเป็นตอนหนึ่งเขาจะเขาขี่ซ่าไหมครับอ่านะครับ อ่าขี่ไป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 แซงคนนั้นแหละ อ่า ค่อยไปเดี๋ยวเขาจะแซงเข้าไปเขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ซื้อนี่แหละ แซงแซงไปเลยครับแซงไปเลยแซงผมไปเลยครับแซงผมไปเลยครับแซงแซงผมไปเลยครับแซงผม
ได้ครับเลยนี่ก็ได้อยู่
แซงผมนะครับ
อ้าวขวาไปซ้ายไปขวาไปโอเค
เออครับผมเออ เออนี่นะครับ
นี่ออกซ้ายนะ
โอเคครับผมออกไปเลยครับออกซ้ายไอ้โต้งอยู่ซื้อแหม่เฮียจะไปซ้ายขวาแหม่อยู่อยู่ตรงกลางไว้เดี๋ยวเขาจะเลี้ยวลมเขาเอง
ออกซ้ายไปเลยโอเค
อ่าครับผมโอ้ย อ่า อุ้ยกล้องมันดิ้นไปหน่อยครับเสียดาย แจ้งเลยครับ อยู่ซื้อเฮียอยู่ซื้ออยู่ซื้อเออจะขี่ซ้ายขวา อ่า
อ่าให้ดูตรงกลางนะครับ กล้องอยู่ตรงกลางนะครับเราเราจะผ่ากล้องไปเด้อ ผ่ากล้องไปโอเคครับ โอเค นี่ก็พันก่อนที่อย่างหลังมาหน้าเลย โอ้สุดยอดสุดยอด
อ่า เยี่ยมเยี่ยม โอ้ติดเบาะพอดี
พร้อมพร้อมพร้อม
โอเคครับโอเคครับขี่ไปเขาแซงไป เอ้ยอ่าโอเคครับโอเคเอาพอละไปชิดไปชิดชิดจักรยานมาอ่านิดนึงเออละ ให้เขาแซงไหมครับเนี่ยเขาแซงแหม่ปอนให้เขาค่อยๆแซงไป โอ้ยเห็นเงาผมปะ โอ้ไป โอ้
ทางแบบนี้ ทางลงไปพ่อครับ
ขี่ไปขี่ไป
ก็ ยังมาว่านกับยี่สิบ
ถ่ายก่อนก็ได้อ่าโอเคครับผม อ่า เยี่ยมครับ อ่า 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 เอา โอเค
อ๋อมีน้ำพร้อมเลย
วิดีโอครับวิดีโอวิดีโอ
มาแล้ว ได้แบบนี้มาแล้ว
นี่แหละนี่แหละมันจึงเป็นธรรมชาติดี
พูดเป็นตัวแทนไปป่ะครับ
มา
เอ๊ะติงว่าอยู่ไหน
โอเคครับผมอ่า อ่าค้างไว้นะครับค้างไว้ถ่ายรูปยังครับค้างไว้หน่อยอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับอย่าเพิ่งบังครับอ่าถ่ายเสร็จยังเดี๋ยวแป๊บนึงครับค้างไว้ค้างไว้ถ่ายวิดีโอนะครับถ่ายวิดีโอ
เอาถอดตะคิวสิกิน
อ่าแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับอ่าไล่ทีละคนครับทีละคนครับอ่า
โอ้
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
สนับสนุนหลักโดยทรงศิลป์
อ่า
ครับยินดีครับ
ผมหาป้ายก่อนเนี่ย
เสียเอครับ
ยินดีครับ
ค่อยๆไปเลยครับค่อยๆแซง อ่า ปล่อยไป ไปครับไป ขี่ไปแล้วขี่ไปเลยขี่ไปเลยแหมเฮีย อ่ะขี่ไปครับขี่ไปเลยขี่ไปครับขี่ไปอ้าวโอ้ย ปล่อยเขาแซงครับปล่อยเขาแซงไปครับปล่อยเขาแซงไปครับเนี้ยปล่อยเขาแซงไปเออ ปล่อยแซงไปครับปล่อยแซงไปครับ โอเคครับปล่อยเขาแซงไปครับเฮียอยู่ซื้อไปเดี๋ยวเขาจะแซงเขาเองแหละ
พอดีเจอกลุ่มแยมด้วยเลย
อ้าว โอ้มาช้าได้ถ่ายครบทีมแล้วเมื่อกี้นะโอ้ย ไปเลย เออ เออเฮียปล่อยเขาแซงไปครับปล่อยเปรียมแซงไปเลยโอเคครับ โอเคครับ ถ่าครับถ่าเฮียถ่าเนี่ย โอ้ย
ไปออกบอล ไปไปทางก่อน ครับครับครับ
เออ
เริ่มแรกครับ ไปเป็นกลุ่มเองบ้างพูดไปเลย
โอ้ยประหยัดพลัง
เฮียคือขี่ซ้ายขวาซ้ายขวาซะแล้วเอ้ยบอก โอเคแล้ว
ก็ฮะ
ซุ่มมาได้แล้ว เนี่ยไป
ไอ้ลูก
เอ้ยไปไปไปอยู่ศาลเจ้าเออเออเออ จะขี่ปืนไหม อยู่ซื้อเอาโยงทางขวาไปไหมครับ เออเขาออกไปทางพุ่นไป เขาแซงไหมครับเขาแซงไหมครับ สุ่มบ่ทายหรอกขี่แบบเออ
เรื่องมาเขียนมันอยู่นอก เขียนอยู่นอกไงนี่ เดี๋ยวแต่นะ เดี๋ยวราชพัฒ สาวปัดนำเว้ย ไปด้วยครับ
นะครับเออครับ มองกล้องไว้มองกล้องไว้ครับมองกล้องไว
สอง้มือเลยครับสองมือเลยครับสองมือเลยครับสองมือเลยสูงครับสูงเหนือหัวเลยครับ
โอ้ครับผม เดี๋ยวขอขอซูมหน้าครับ
พอเขตจึงเจริญ
ขอซูมหน้าครับอ่ะโบกมือไว้โบกมือไว้ครับตอนจบแล้วครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ใหญ่เมื่อ เสียธรรมะบอกพี่น้อง
ยาวเสียงออกเด้อยาวตัดเป็นเสียงดนตรีเด้อ พอเขตจึงเจริญ
โอเคครับผมโอ้ย
โอ้